ผลงานของผมที่มาร่วมแสดงชิ้นนี้เป็นงานที่ผม ตั้งใจที่จะทำหลังจากที่ผมได้เป็นหนึ่งในศิลปินที่ร่วมเขียนภาพจิตรกรรมพระมหาชนกถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าเมื่องานเสร็จแล้วเราก็เริ่มมีแนวความคิดว่าเอ๊ะทำไงเราจะช่วยเผยแพร่พระราชนิพนธ์พระมหาชนกได้ก็เลยคิดว่าเราน่าจะเอาจากบทพระราชนิพนธ์เนี่ยมาทำให้เป็นงานศิลปะของเราเองขึ้นมาสักชุดหนึ่งแนวความคิดตอนนั้นผมก็มีความประทับใจในเรื่องวิริยะบารมีซึ่งแนวความคิดที่ พระองค์ได้พระราชทานพระราชนิพนธ์ในบทนี้เพื่อที่อยากให้คนไทย เรามีความ มุมานะอุตสาหะที่จะต่อสู้หรือเผชิญหน้ากับการเปลี่ยนแปลงของสังคมใหม่ๆเนี่ยเราจะต้องมีความเข้มแข็งที่จะอยู่ในสังคมที่มันเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วได้และงานแสดงครั้งนี้น่าสนใจเพราะว่าเป็นงานที่มี การจัด โดยเชิญศิลปินที่มีลักษณะเฉพาะตน แล้วแสดงให้เห็นว่างานครั้งนี้เป็นงานที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวในนิทรรศการอยากจะให้พวกเรา ได้มาดูแล้วเราจะเห็นว่าเราเข้ามาอยู่อีกโลกหนึ่งซึ่งเป็นโลกที่เราอาจจะยังไม่ค่อยได้สัมผัสจากโลกภายนอกแต่งานนี้เชื่อว่าทุกคนมาดูแล้วได้ประโยชน์และได้คุณค่า ได้ความรู้ได้ความบันดาลใจกับตัวเองแน่นอนครับ
คำว่าอัตลักษณ์ในส่วนตัวของผมเนี่ยขึ้นอยู่กับตัวงานของผม เวลาเราคิดออกมาเนี่ยมันก็จะมีลักษณะส่วนตัว มีลักษณะของวิธีคิด มีลักษณะของวิธีในการจัดวาง การใช้สี แล้วก็เนื้อหาที่อยู่ข้างใน งานของผมทั้งหมดเนี่ยจะเป็นลักษณะของ symbolic หรือว่า symbolism เป็นงานศิลปะที่แสดงนัยยะบางสิ่งบางอย่างที่เป็นภาษาของศิลปะ คือไม่ได้เล่าเรื่อง แต่เป็นรูปสัญลักษณ์เพื่อสื่อความหมาย ในเชิงของความศรัทธา ในเชิงของความนิ่ง ความสงบและเกิดปัญญา ก็คล้ายๆหลักธรรมในพุทธศาสนานะครับ ศีลสมาธิและก็ปัญญา ตัวงานของผมจะไปมีลักษณะเป็นแบบนี้ ซึ่งเป็นลักษณะส่วนตัว และก็สามารถพูดได้ว่ามันเป็นเรื่องของ identity หรือว่าอัตลักษณ์ของศิลปิน ศิลปะที่น่าสนใจเนี่ยต้องมองด้วยตาเปล่า เพื่อให้เข้ามากระทบหัวใจ ถึงจะสะเทือนความรู้สึก แล้วก็ได้อรรถรสของศิลปะ ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านมานะครับ